เจริญสุข เจริญธรรมทุกท่าน วันนี้ขณะที่พูดเป็นช่วงเที่ยง มีลมแรงพัดกันโชกเป็นระยะระยะ เลยมาอัดวิดีโอในห้อง อัดข้างนอก ลมก็จะพัดไหมดังฮู้ฮู้อยู่ตลอดเวลา หันมาพูดอยู่ในห้อง เมื่อวานไปพูด ชายเขา มีงูเห่า ผ่านอาตมาไปอยู่ข้างหน้า อันนี้สงสัยจะมาฟังเทศน์ แต่มาเงียบเงียบ ดีมาฟังเทศฟังธรรม ที่ไม่ฉกไม่กัด ถือว่าพอใช้ได้งูไม่ฉก ประเทศอินเดียนี่ เขาถือว่าเป็นเทพเจ้า เมื่อเจองูจะมีโชค คือให้ชาวนากับงูเห่าได้พึ่งพาอาศัยกัน งูเห่าจะอยู่ตามท้องไร่ท้องนา จับหนูจับกบจับเขียดเป็นอาหาร หนูจะมาลักข้าวชาวนากิน กัดต้นข้าว เพื่อไม่ให้ชาวนา ทำร้ายงู หนูก็ไม่มากัดต้นข้าว ต่างคนต่างอาศัยกัน อันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ นี่พูดเรื่อง งูที่ประเทศเขาไม่ทำร้าย พิษดู งูนี่นะ ไม่ว่าเราท่านก็ลองสังเกต เดินทางไปไหนมาไหน เจองูโดยไม่ทำร้ายเขา ก็ให้พิจารณาดูว่า วันสองวันจะเป็นอย่างไร เกิดกับอาตมา บางครั้งก็ไม่เป็นทุกคน พิจดูมักจะมีโชคเหมือนกันนะ เจองูโดยที่ไม่ทำร้าย ปล่อยเขาไป บางคน เอาไป คั่ว ไม่มีเมตตา อาจจะกลับมาหาเจ้าของมาอย่างไร คนนั้นก็จะ ไม่ค่อยมีความสุขทางใจเท่าที่ควร เป็นคนไม่มีเมตตา จะได้รับทุกข์ร้อนอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ อันนี้พูดเรื่อง แต่ละบุคคลนะ บางคนมีเมตตา คนที่มีเมตตา จะอยู่เย็นเป็นสุข สังเกตผู้ที่ประพฤติคุณงามความดี เห็นอะไรก็ต้องพินิจพิจารณา ให้หูตาสว่าง บางคนนี่ฝึกฝนอบรมมาแต่เล็ก มีปู่ย่าพาประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำ จิตใจอันนั้นก็อ่อน จะเป็นผู้มีปัญญาคนที่จิตใจอ่อน ได้ปู่ได้ย่าเป็นผู้สั่งผู้สอน ไปเจอปู่ด่าย่าดุ ก็เป็นคนที่เอานิสัยปู่ย่ามาใช้ เช้าขึ้นมาปู่ก็ด่า เย็นมาย่าก็ดุอยู่เป็นประจำ ก็ค่อยๆสะสม ทำให้เป็นคนใจฉุนเฉียว กดดันหมักหมมความโกรธ ใจก็จะอาฆาตพยาบาท สมัยใหม่นี่จะเห็นกันอยู่ อย่างเช่นลูกฆ่าแม่ ลูกข้าพ่อ ถ้าพิจารณา มันก็ยุ่งยุ่งอยู่นะ คนสมัยนี้ อวดดีอวดเก่งไปกันทุกหย่อมยาเหมือนกันนะ ผู้ที่เป็นโลก ถ้าจะพิจารณาบางคนก็มีแต่เรื่องยุ่งยุ่ง โลกมันกว้างไกลกิเลสตัณหามันก็กว้างไกลตามไปด้วย ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่า ไม่ว่าความเจริญจะไปถึงไหน ไปถึงหัว หัวมันก็ยุ่งผมเผ้ามันก็ยุ่งนะ เห็นคนตื่นเช้ามา บางครั้งบางคราวก็หน้างำหน้างอ พูดกับโลกกับเมียกับผัว อย่ามายุ่งกับผมนะ อันนี้ก็แสดงว่าหัวยุ่ง หัวยุ่งผมเผ้าก็ยุ่งนั่นเอง ไอ้ความยุ่งนี้พลังจิต มันก็จะเอาขี้ฝอยไปกองไว้ อย่างเช่นหัวยุ่ง หัวยุ่งก็คือเอาขี้ฝอยไปกองไว้ ในฐานะที่คนมีความรัก ถ้าเยอทะยานอยู่ตรงไหน ก็ยุ่งอยู่ตรงนั้น อย่างเช่นคนทะเยอทะยานเรื่องความรัก เอาขี้ฝอยไปกองไว้บอนที่ทะเยอทะยาน ไม่ต้องไปพิจารณาอย่างอื่น หัวยุ่งผมก็ยุ่ง ความรักยุ่งขี้ฝอยมันก็ไปกองอยู่ไอ้บอนยุ่งยุ่งให้พิจารณานะ คนส่วนมากไม่ค่อยจะพิจารณา ไปมองคนอื่นเสียมากกว่า ก็เลยไม่ได้มามองสังขารร่างกายของเรา ว่าตรงไหนมันยุ่งอยู่บ้างขี้ฝอยมันกองอยู่ตรงไหนบ้างที่มันทำให้เรายุ่ง ในเมื่อรู้ก็พยายามโกนออกทิ้งไปนะ อย่าให้มันยุ่งมากมายเกินไป อย่างเช่นพระท่านโกนหัวนี่ ก็หมายความว่า ไม่มีผมยุ่งแล้ว ผมสบายแล้ว ถ้าจะพูดไปนะ บอนอื่นก็ไม่มียุ่งเหมือนกัน ให้พิจารณานะ ให้ผู้ที่ทะเยอทะยานเรื่องความรักเห็นพ่อเห็นแม่เป็นที่รังเกียจเห็นพ่อเห็นแม่เป็นตัวทวงเห็นพ่อเห็นแม่ขัดการกระทำของลูกโกรธพ่อแม่สอนนิดสอนหน่อยตาเขียวตารึงตากอเนี่ย พยายามดูนะดูขี้ฝอยของเรานะ ไอ้ขี้ฝอยตรงนี้มันทำให้ยุ่ง หันหลังนั่งพิจารณาไม่ใช่หันหลังไปหาจับปืนจับอะไรมางั้นไม่ถูกต้อง พอทำไปแล้วเป็นยังไง ขี้ฝอยมันก็ยุ่งมาก สัญจรร่อนเร่ไป ไม่คิดถึงว่าพ่อแม่ก็วิ่งออกมาเป็นขี้ฝอย พูดอย่างนี้รู้กันรู้กัน บางคนสั่งสอนไปในทางที่ดี เกิดมาปู่ย่าก็รัก ส่งไป ศึกษาเราเรียนตั้งแต่อนุบาลขึ้นประถม อันนี้ถือว่าได้ปู่ย่าที่ดี ท่านมีเมตตาคอยสั่งสอนตักเตือนอยู่ตลอดเวลา สมัยอาตมาเป็นเด็กๆนั่นก็เหมือนกัน อยู่โรงเรียนปหนึ่งก็เพราะว่าได้พ่อได้แม่ได้ปู่ย่าตายายให้ไปศึกษา สมัยนั้นเป็นโรงเรียนที่วัด มีศาลา เปิดโล่งแล้วก็จัดเอากระดาน ตั้งเป็นห้องห้องแล้วก็ศึกษากัน ตั้งแต่ปหนึ่ง ถึงปสี่ โรงเรียนก็เป็นที่โล่งโล่ง สมัยนั้นครอบครัวไม่ค่อยดีเท่าไรแต่ว่าข้าวปลานาน้ำไม่อดไม่อยาก ทำนาเสร็จก็หาปลาในห้วยในหนองกินกันมันก็สบาย ชีวิตอยู่อย่างนั้น แต่ไม่รู้เป็นอะไรโยมพ่อนี่ก็จะ พาลูกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ ไม่รู้เพราะว่าเรา ยังเด็กอยู่ เข้าโรงเรียนปหนึ่งโรงเรียนวัดปหนึ่งนั้นยังไม่ค่อยรู้เท่าไร เรียนด้วยกระดานดำ สมัยนั้นปสี่ หรือปสามนี่จะชวนไปขุดดิน ขุดดินเหนียวมาแล้วก็ปั้นเป็นรูปวัวรูปควายเอามาฟิดกัน เขาก็พากันทำอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่ได้เข้าห้องเรียนเท่าไร รุ่นพี่เขาพาทำอย่างนั้นก็เลยตามเขา ไม่ค่อยได้ศึกษา อาตมานี่ชอบ ปั้นควายตู้เขาตู้ตู้เอามาชน คนอื่นเขาก็ปั้นเขาแหลมแหลม เอามาชน ก็เอามือจับ ด้ามตัวควาย แล้วก็หันหน้าใส่กันชนกัน ตอนนั้น ไม่มีใครชนะอาตมาเลยนะ พอมันเข้ามาเราก็ยกเขายกหน้าขึ้นมันควิดก็ถูกเขาตู้ เขามันก็หักไป เขามันหักไปแล้วอาตมาก็เอาเขาตู้ตู้กดมือมัน ชนมือมันมันก็แพ้ไปทุกราย อันนี้ความเห็นตั้งแต่เป็นเด็กๆนะ ทำเล่นกันอยู่อย่างนี้ เรียนก็ไม่ได้เรียนเท่าไร ไปบ้างไม่ไปบ้าง อาจารย์เขาก็เลยมาถามพ่อถามแม่ว่าทำไมถึงไม่ไปเรียน ก็บอกให้ไป ที่นี้โยมแม่ก็เอาอาตมาไป ไป ที่หน้าชั้นเขากำลัง เข้าแถวเคารพธงชาติ รังเคารพธงชาติแล้ว โยมแม่ก็เดินเข้าหา อาจารย์ แล้วก็บอกว่า ทำอย่างไรลูกฉันจะมีความรู้มันขาดโรงเรียน ถ้าเป็นอย่างหนึ่งอย่างไรถ้าไม่เรียน ก็ตีเอา ขอกระดูกกับลูกตาเท่านั้น โยมแม่เขาบอกอาจารย์ ครูสอนอย่างนั้น อาตมาก็เลยเอ จะมาให้เข้าโรงเรียนหรือจะไม่ให้เขาขาลูกเนาะ ปัญญาไม่คิด ไปไกลๆว่า ถ้าดื้อถ้าดึงก็ตีก็บอกก็สอนไม่ต้องตามใจยังไงจะรู้ก็สอน บังคับให้รู้จนได้ หลังจากนั้นอาตมาก็ไปโรงเรียนโดยที่ไม่ได้ขาด อยู่อยู่มา โยมพ่อ ก็พาย้าย ไปที่บ้านศาสตร์ อำเภอจักราชไปหาโยมพี่สาวพ่อนะ เรียนอยู่ที่นั่นโรงเรียนบ้านอรพิม อยู่ประถมสอง ก็สนุกสนานไม่ยอมขาดเลย โยมพ่อพายายอีกนะ มาอยู่ที่นี่ปากจาบชัยภูมินะบำเหน็จนรงค์ มาอยู่ที่นี่ก็ขึ้นปสาม เขาบอกว่าสอบได้ขึ้นปสามก็เรียนปสามไป เรียนปสามก็ ทางมันไกล ก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านน้องตะครอง ก็มาเรียนที่สาราวัด เริ่มต้นเรียนที่สาราวัด จบที่ปสี่ก็สาราวัดบ้านน้องตะคอง ที่รู้ก็คืออาจารย์ประสงค์ เป็นครูสอน ชั้นปสี่ ในสมัยนั้น นักเรียนจะอ่านตัวกล่ำตัวอะไรไม่ค่อยจะถูก ก็อ่านไปตามภาษาที่ปสี่ อาจารย์ประสงค์นี่ แกจะให้นักเรียนนี่ออกไปอ่านตำรับตำรา ส่วนแกก็ไม่รู้เขียนอะไร วันนั้นแกก็ให้ไปอ่านเรียงคิว บัดนั้นพระยาพิเวกยักษ์เห็นพระองค์ทรงโศกคนไหนอ่านได้ ก็ไปนั่ง ที่โต๊ะเดิมคนไหนอ่านไม่ได้ก็ออกไปยืนรอ นักเรียนประมาณยี่สิบกว่าคนชั้นปสี่ อ่านแล้วก็ไม่ได้เข้ามานั่งที่เดิม ก็ไปยืนอยู่ฝั่งโน้น รอฟังคำสั่งอาจารย์ อ่านจบก็มานั่ง อยู่ที่เดิม แต่เดี๋ยวนี้นายแนบ อยู่บ้านทรายทอง บำเหน็จนรงค์นา พอเขาอ่านจบก็ไปนั่งอยู่ที่เดิม อาตมาก็ออกไปอ่าน สังเกตดูอาจารย์พออ่านหยุดอ่านไม่ออกอาตมาก็สะกดพอสะกดเสร็จอาตมาก็อ่านต่อ อาจารย์ประสงค์นี่แกคิดว่าคอยดูจะไปได้หรือเปล่าคนอื่นก็ไม่มีใครบอก อาตมาสะกดเสร็จแล้วก็อ่านไปอ่านไปก็จบเหมือนกัน อาจารย์ประสงค์ก็ให้ไปนั่งที่เดิม สรุปก็มีอยู่สองคนนักเรียน คือเด็กชายแนบศรีสง่าและเด็กชายคล้าย ส่วนที่คนอ่านไม่ออกที่ไปยืนกันอยู่นั่น อาจารย์ประสงค์ก็บอกให้วิ่งอ้อมสระตะน้องตะคองมันก็ลูกใหญ่ วิ่งสามรอบ สังเกตดูอาจารย์ประสงค์แกก็จะให้โอกาสอาตมา ไม่ใช่คุยว่าเก่งนะเพราะว่าอาจารย์ประสงค์นี่แกให้โอกาส ให้สะกดแล้วก็อ่านไป ตามภาษาเด็กในช่วงนั้นนะถ้าจะพูดไปนะ ครูบาอาจารย์ให้โอกาสแก่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ทำได้ เพราะว่าลูกศิษย์กับอาจารย์มันสัมพันธ์กัน พ่อแม่กับลูกนี่ก็สัมพันธ์กันเหมือนกันนะ เคยพูดบางครั้งบางคราว ก็อย่าเข้มงวดหลายถ้าเข้มงวดหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ถ้าเข้มงวดมันก็ออกไปอย่างนี้ เห็นไหมสังคมเห็นหรือเปล่า ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่อันนี้ถ้าจะพูดจริงๆก็เข้มงวด ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แม่ก็ด่าไม่ยอมหยุดเขาเรียกว่าปู่ด่า ย่าดุ คือไม่มีทางว่าจะตัดสินใจยังไงเด็กสมัยนี้มันใจร้อนใจเร็วด้วยนะ อันนี้อาตมาไม่ได้พูดเข้าทางใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะว่าในขณะนั้นเด็กสมัยนี้มันก็บอกอยาก จะเอาอะไรมันก็จะเอาให้ได้ดังใจมัน ดังนั้นผู้ใหญ่ก็สมควรจะใจเย็นๆในฐานะที่เราเกิดมานานแล้ว เรารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ถ้าไม่รู้ก็ดังที่ข่าวออกมา แต่ก็เราก็ไม่โทษผู้ใดผู้หนึ่งก็โทษว่าเป็นกรรมของเขาเอง อันนี้มันก็สมควร ที่จะ ศึกษา ให้มันถูกมันต้องถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะประพฤติในทางที่ผิดเป็นทางบาป เหมือนกับพุทธภาษิตที่ว่านาติปาปังอกุปโต บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่กระทำเห็นไหม ถ้าคนไหนไม่ทำก็ไม่มีกรรมใครกรรมมัน อันนี้ก็บ้านเมืองก็มีหน้าที่จับมาลงโทษ พูดมามันไวเหลือเกิน ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร